สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่พบกับคุณครูกฤษณาบุญมีทวีนะคะวันนี้คุณครูมีคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพฤษภกาสรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายความหมายของคำจากคำประพันธ์สุภาษิตได้ สอง บอกข้อคิดที่ได้รับจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงได้และ สาม ท่องจำบทอาขยานพฤษภกาสรได้ถูกต้องค่ะพฤษภกาสรเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นของบทประพันธ์สองบทที่นำมาจากวรรณคดีไทยเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันค่ะพฤษภกาสรพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงนิพนธ์ถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเพื่อจารึกลงบนแผ่นศิลาเมื่อครั้งปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พฤษภกาสรเป็นกวีนิพนธ์ท่อนหนึ่งที่มีผู้คนนิยมนำไปกล่าวถึงนำไปท่องการอ่านหรือการเขียนดังนั้นเราจึงควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำความหมายให้ถูกต้องชัดเจนค่ะเราไปอ่านคำประพันธ์พฤษภกาสรพร้อมๆกันก่อนนะคะนักเรียน พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา การอ่านคำประพันธ์พฤษภกาสรในรูปแบบทำนองเสนาะคุณครูนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ
พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนจะเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะในการอ่านคำประพันธ์พฤษภกาสรไม่ยากเลยนะคะเอาละค่ะเราไปเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทประพันธ์กันนะคะคำศัพท์สำคัญก็มีคำว่าพฤษภกาสรกุญชรทนเสน่งนรชาติสถิต วางวาย มะลาย อินทรีโลกาคำศัพท์แรกนะคะคำว่าพฤษภหมายถึงวัวนะคะเป็นคำนามอ่านได้สองลักษณะคือพฤษภหรือพฤษภในคำประพันธ์นี้นะคะมีคำต่อว่ากาสรมาต่อท้ายอ่านตามลักษณะคำประพันธ์อ่านว่าพฤษภกาสรออกเสียงพระที่ตัวพอสำเภาด้วยนะคะนักเรียนลองอ่านพร้อมๆครูเลยค่ะพฤษภกาสรคำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่ากาสรค่ะอ่านว่ากาสรหมายถึงผู้เที่ยวไปหาบ่อน้ำบ่อยๆหมายถึงควายนะคะเป็นคำนามค่ะคำที่มีความหมายเหมือนคำว่าควายเช่นมหิตลุลายกระบือทุย คำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่ากุญชรคือช้างค่ะเป็นคำนามเช่นกันนะคะอ่านว่ากุญชรหมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคำว่ากุญชรหรือช้างเนี่ยนะคะมีคำที่มีความหมายเหมือนอยู่หลายคำค่ะเช่นคำว่าคดสารคชาหัตถีค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าทนตะหรือคำว่าทนเมื่อใส่การันแล้วเราจะไม่ออกเสียงนะคะคำนี้เป็นคำนามในบทประพันธ์หมายถึงฟันหรืองาช้างนั่นเองนะคะคำว่าโทแปลว่าสองค่ะโททนก็คืองาทั้งสองนั่นเองค่ะเราเรียกลักษณะนามก็คือกิ่งนะคะฉะนั้นงาช้างจะมีสองกิ่งค่ะ คำต่อไปคำว่าสะเหน่งอ่านว่าสะเหน่งคำนี้มาจากภาษาเขมรนะคะหมายถึงเขาของสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เพศผู้นะคะมีเขาที่สวยงามจะเป็นความสง่างามของสัตว์ชนิดนั้นๆค่ะคำต่อไปค่ะคำว่านรชาติคำนี้อ่านว่านรชาติไม่อ่านว่านระนะคะเป็นคำนามค่ะแปลว่าคนนะคะต่อไปค่ะคำว่าวางวายเป็นคำกริยาหมายถึงตายค่ะนรชาติวางวายลักษณะการอ่านเช่นเดียวกันกับวรรคที่ว่าพฤษภกาสรเวลาอ่านต้องอ่านต่อเนื่องนะคะตามลักษณะคำประพันธ์ค่ะ คำต่อไปคือคำว่ามะลายเป็นคำกริยาแปลว่าแตกตายทำลายหมายถึงตายนั่นเองนะคะอินทรียะหรืออินทรีทอรอสระอีเป็นคำควบไม่แท้ทอรอออกเสียงเป็นซอนคำนี้อ่านว่าอินทรีย์นักเรียนต้องจำนะคะอินทรีย์ที่แปลว่าร่างกายจะต้องมียอยักษ์เป็นตัวการันค่ะ คำต่อไปค่ะคือคำว่าสถิตแปลว่าอยู่ตั้งอยู่เป็นคำกริยาคำนี้เด็กๆบางทีอาจจะเขียนผิดเติมยอยักษ์เป็นตัวการันคำที่ถูกต้องจะต้องไม่มียอยักษ์เป็นตัวการันค่ะและคำศัพท์สุดท้ายคำว่าโลกาเป็นคำนามหมายถึงโลกค่ะก็คือผืนแผ่นดินที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นั่นเองค่ะ จากคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพฤษภกาสรเนื้อหาของบทประพันธ์นี้จะให้คติกับเราว่าบรรดาวัวควายและช้างเมื่อตายไปแล้วยังมีเขาและหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์แต่คนเราเมื่อตายไปก็ไม่หลงเหลืออะไรจะเหลือก็แต่ความดีและความชั่วที่จะให้คนระลึกถึงและพูดถึงเราในด้านไหนนักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเราควรจะทำความดีหรือจะประพฤติในทางที่ไม่ดี คำประพันธ์ให้ข้อคิดที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเราสามารถกระทำความดีละเว้นความชั่วเพราะความดีกับความชั่วเป็นสิ่งที่คงอยู่เสมอไปแม้ว่าเราจะตายไปแล้วคนก็ยังกล่าวถึงพูดถึงแล้วเราจะเลือกให้คนพูดถึงกล่าวถึงเราในด้านไหนคะเราก็จะต้องเลือกด้านความดีนะคะดังนั้นเราจึงควรกระทำความดีอยู่เสมอค่ะสำหรับในวัยของเด็กๆก็ทำความดีได้นะคะด้วยการรักพ่อแม่ด้วยใจของเด็กๆเลยนะคะเพราะว่าความรักพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านทำให้พ่อแม่มีความสุขนั่นคือความดีที่นักเรียนพึงปฏิบัติและกระทำได้ค่ะ เมื่ออยู่ในสังคมและคนรอบข้างนักเรียนสามารถทำความดีได้เช่นกันเช่นการมีน้ำใจให้กับญาติพี่น้องและเพื่อนๆช่วยเหลือเพื่อนเต็มกำลังความสามารถอย่าเกินความสามารถเกินไปเพราะการช่วยเหลือเราต้องรอบคอบและวิเคราะห์ให้ดีในการช่วยเหลือในบุคคลแต่ละคนด้วยค่ะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเด็กๆนำคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพฤษภกาสรไปคิดไปกระทำข้อคิดสำคัญก็คือควรทำความดีอยู่เสมอค่ะ